ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าอนาคตครับ
ค่ะในช่วงเล่าอนาคตนะคะวันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องกระทรวงศึกษาธิการค่ะหารือทูตต่างประเทศจัดหาครูภาษาอังกฤษสอนเด็กไทยพูดคุยกับคุณดุริยาอมตวิวัฒน์รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการช่วงเล่าอนาคตค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินอาชีพในฝันและก็รถออมสินนะครับจากธนาคารออมสิน จำนวน2รางวัลด้วยกันท่านผู้ฟังก็ร่วมสนุกด้วยการส่งคำตอบของท่านมาทาง SMS นะครับหมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะครับโดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะมาฟังข้อมูลก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมข้อมูลสำหรับวันนี้นะคะเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินเปิดจุดให้บริการและหน่วยให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและพื้นที่ Co-working Space ที่ถนนข้าวสารค่ะเป็นข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินเปิดจุดให้บริการและหน่วยให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและพื้นที่ Co-working Space ที่ถนนข้าวสาร เป็นข้อมูลนะคะให้กับทุกท่านนั้นร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยการส่งคำตอบเข้ามาค่ะสำหรับช่วงนี้ฟังคำถามกันเลยนะคะวันนี้ถามว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินเปิดจุดให้บริการและหน่วยให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและพื้นที่ Co-working Space ที่ใดค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่ะเริ่มที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินแจ้งปิดปรับปรุงระบบ Internet Banking และระบบ Corporate Internet Banking เป็นการชั่วคราวใน วันศุกร์ที่ 20 มีนาคม 2563 ค่ะตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาถึงวันอาทิตย์ที่ 22 มีนาคม 2563 เวลา 8:30 น.ค่ะเพื่อพัฒนาระบบและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ค่ะยังขอแจ้งหยุดให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่สาขาตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 10 เมษายน 2563 กรณีมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบต่อไปจึงขออภัยสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วยค่ะ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.นะครับได้มีมาตรการเข้มงวดในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มจุดคัดกรองผู้โดยสารขาออกด้วยเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิอินฟราเรดขนาดเล็กภายในท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งของทอท.นะครับการเพิ่มจุดตรวจคัดกรองอาจจะส่งผลให้เกิดความไม่สะดวกต่อผู้โดยสารที่ไปใช้บริการ ทท.จึงต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยและขอแนะนำให้ผู้โดยสารเนี่ยเผื่อเวลาในการเดินทางนะครับเพื่อป้องกันการพลาดเที่ยวบินเนื่องจากขั้นตอนต่างๆภายในสนามบินหรือท่าอากาศยานอาจจะใช้เวลายาวนานกว่าปกตินะครับนอกจากนี้ครับผู้โดยสารทุกท่านที่เดินทางมาจากท้องที่นอกราชอาณาจักรนะครับท่านจะต้องดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน AOT Airports Application แล้วก็ต้องกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มต่อเต่า 8 ผ่าน AOT Airports Application และขอความกรุณาปฏิบัติตามขั้นตอนที่แนะนำอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
ธนาคารออมสินค่ะนำเสนอสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์สินเชื่อที่รองรับความต้องการทุกประเภทไม่ว่าจะท่องเที่ยวซื้อรถใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลหรืออื่นๆด้วยวงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาทค่ะผ่อนได้นานสูงสุด25ปีพิเศษวันนี้ค่ะอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีที่1 ร้อยละ 4 ปีที่2ร้อยละ 5 หลังจากนั้น MRR ตลอดอายุสัญญาค่ะสำหรับผู้กู้ที่ประสงค์ทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้เสร็จภายในวันที่30กันยายน 2563 สนใจสอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่ GSB Call Center โทร 1115 หรือช่องทางออนไลน์ค่ะ www.gsb.or.th ค่ะ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ยกระดับมาตรการในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่องครับด้วยการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้โดยสารรถไฟฟ้า MRT โดยจัดให้มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิของผู้โดยสารบริเวณมีบริการเจลล้างมือทุกสถานีนะครับที่บริเวณจุดตรวจสัมภาระและห้องออกบัตรโดยสารนะครับนอกจากนี้ครับยังเพิ่มการทำความสะอาดทุกสถานีในบริเวณที่มีการสัมผัสบ่อยเพิ่มการทำความสะอาดภายในขบวนรถไฟฟ้าก่อนให้บริการและระหว่างวันเพิ่มการทำความสะอาดเหรียญโดยสารทุกครั้งก่อนนำมาใช้หมุนเวียนนะครับเพิ่มการตรวจคัดกรองพนักงานโดยตรวจวัดอุณหภูมิพนักงานก่อนปฏิบัติงานด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องราวของกระทรวงศึกษาธิการได้มีการหารือกับทูตต่างประเทศจัดหาครู สอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กไทยเรานะครับแนวคิดที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณดุริยาอมตะวิวัฒน์รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณดุริยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพีรพัฒน์ค่ะ
ครับเรามีแนวคิดเรื่องนี้ยังไงครับ
คือจริงๆเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะเห็นว่าพูดกันมาค่อนข้างนานมากนะคะ แล้วเราก็ยอมรับร่วมกันว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นกับสังคมในปัจจุบันนะคะ
อืม
แล้วเราก็พูดกันเสมอว่าเด็กไทยทำไมพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ดีเท่ากับเด็กต่างชาติแถวแถวบ้านเรานะคะ
เรียนตั้ง 12 ปี
ทั้งที่เรียนกันมานานมากนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้มันเกิดความคิดว่า เอ๊ะ ต่อไปเนี่ยในการเรียนการสอนภาษาเนี่ย ถ้าเราเริ่มด้วยการเรียนกับคนที่เขาเป็นเจ้าของภาษาหรือว่าครูที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีนะคะก็น่าจะสามารถช่วย
อืม
ในเรื่องของความ การพูดของเด็กเราให้พัฒนาได้นะคะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วประกอบกับ ความสำคัญของเตรียมคนของเรา
อืม
เพื่อรองรับเรื่องของประเทศไทย 4.0 นะคะ ซึ่งหนึ่งใน ทักษะที่คนไทยจำเป็นต้องมีมากเลยก็คือเรื่องของภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่า ทำไมเราถึงต้อง มองถึงการดึงต่างชาติเข้ามา
อืม
ให้ มีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยเราคัดสรรในเรื่องของการหาครูเพราะว่าถ้าเรามองตรงนี้ในการรองรับ 4.0 จริงๆแล้วเนี่ยมันไปเร็วมาก
ครับ
เราจะมาค่อยๆรอเด็กเรียนทีละปีทีละปีมันคงไม่ทันนะคะ
อืม
ต้องหาวิธีการที่ทำแล้วเนี่ยได้ผลเร็วนะคะก็เลยมองว่า เราอาจจะต้องปูพรม
ครับ
นะคะในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเราก็เริ่มมาจากขออนุญาตต่อไปเลยนะคะว่าเราเริ่มมาจากอะไรนะคะ
เชิญนะเชิญนะเชิญ ครับดีครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องสำรวจดูก่อนว่าปัจจุบันนี้ครูของเราเนี่ย เรามีความต้องการขนาดไหน
อืม
นะคะคือแน่นอนครูไทยที่เก่งก็มีนะคะแต่โรงเรียนเราอย่ามองเฉพาะโรงเรียนในเมืองนะคะเวลามองเราก็มองไปถึงทั้งหมดทั้งประเทศนะคะ
ครับ
เราก็จะมีอยู่บางจุดที่เราขาดครูโดยเฉพาะประถมที่เรา ครูคนหนึ่งสอนหลายวิชา
อืม
นะแน่นอนก็จะเป็นความยากลำบากของครูที่ไม่ได้จบเอกภาษาอังกฤษแต่ต้องไปสอนภาษาอังกฤษไหนจะเรื่องของการ มีสำเนียงการออกเสียงการใช้ภาษาต่างๆนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นความยากลำบากของครูนั้นเราก็สำรวจเลยนะคะความต้องการของโรงเรียน เราเริ่มจาก ต้องขออนุญาตเน้นอยู่2ที่
อืม
ก็คือโรงเรียนในสังกัดสพท.ก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
กับอาชีวศึกษา นะคะโรงเรียนเอกชนเนี่ยไม่ใช่เราไม่สำรวจเราสำรวจแต่ว่าเราก็จะดูเป็น priority ถัดไป นะคะ เริ่มแรกเราก็มองที่โรงเรียนสพท.กับอาชีวะก่อนนะคะ
อืม
ในส่วนของสพท.เองเนี่ยพอเราไปลงไปดูแล้วเนี่ยความต้องการที่โรงเรียนอยากได้ครูต่างชาติ มีประมาณ 30,000 คน
30,000 คน
นะคะ
อืม
ใช่ค่ะในขณะที่อาชีวะเนี่ยก็เกือบ700 คน
30,000นี่คือ native English ใช่ไหมฮะ
นะคะ ไม่มีทีศูนย์ เรามองในเรื่องของ EEC มองถึงเรื่องของ ศักยภาพอื่นๆของคนไทยของเด็กไทยเรา
อืม
ซึ่งเราก็มองว่าถ้ากรณีที่เรียนอาชีวะ
ครับอืม
เลย นะคะนั้นตรงนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าเราจะเริ่มสองระดับก็คือเอาครูเข้ามาสอนภาษาอังกฤษ ที่เป็นต่างชาติถ้ากลุ่มนั้นเราจะเน้น native speaker
ครับ
กับชีวะเนี่ยเราจะแยกเป็นสาขาวิชา
ครับ
แล้วก็ดูว่าความชำนาญของประเทศไหนเหมาะกับเรื่องวิชาไหน
อืม
นะคะ ก็จะเอาเข้ามาในระยะแรกซึ่งในกลุ่มหลังเนี่ย เราก็ดูแล้วนะคะทั้งหมดเนี่ยก็ได้เยอะอยู่ก็เป็นพันคนพอสมควรนะคะเพราะว่าเรามีภาษาอังกฤษ
ครับ
ครูต่างชาตินะคะสอนเป็นภาษาอังกฤษซึ่งตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นว่าเป็น native speaker
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจะมีตรงนี้อยู่สองส่วนซึ่งถ้าไปมองถึงเรื่องของการผลิตกำลังคนของเราเนี่ย เราอาจจะผลิตได้ไม่ทัน
อืม
ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเราผลิตมาแต่เมื่อไม่ใช่ native speaker ทักษะของเด็กเราอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่
ครับ
นะอันนี้ก็เลยทำให้เรา พูดคุยกับ ต้องเรียกว่าสถานทูตนะคะซึ่งมีทั้งท่านทูตแล้วก็ผู้นำผู้ใหญ่ผู้บริหารของสถานทูตแต่ละประเทศเนี่ย17แห่ง ที่ท่านรัฐมนตรีท่านพูดคุยไปแล้วนะคะแล้วก็มีองค์กรอื่นๆอย่างเช่น
อืม
British Council หรือว่าพวก AUA
อืม
หรือว่าพวก Peace Corps ต่างๆเหล่านี้นะคะอีกประมาณ 6-7 แห่ง
ครับ
นะคะ ซึ่งหลายหลายจุดนะคะ ก็ได้มีการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็แจ้งมาเลยค่ะว่าถึงแม้เขาจะไม่สามารถส่งช่วยเราได้ในจำนวนมากๆแต่เขาก็ยินดีในระดับหนึ่งที่จะช่วยหาครูเข้ามาสอนสายอาชีพฝรั่งเศสนี่คงต้องมาสอนสายอาชีพนะคะ
อืม ฮะ
อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็เป็นแนวคิดแล้วก็เป็นสิ่งที่เรากำลังจะทำ
ครับ
นะคะ แต่เผอิญก็มาเจอปัญหาเรื่อ
โควิด
งไวรัสนิดนึงนะคะแต่เราก็ไม่หยุดนะคะเรื่องนี้นะคะเราอาจจะปรับแนวคิดนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันออนไลน์หรือว่า
ฮะ อ๋อ
ทำคู่มือ แล้วก็อาจจะ มีคล้ายๆเป็นข้อมูลออนไลน์แล้วก็อาจจะสมัครกับเรา
ครับ อืม
โดยตรงแล้วเราค่อยไปมาถึงขั้นที่เราจะต้องมาคัดกรองเนี่ยเราอาจจะพูดคุยกับทางสถานทูตอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ของแต่ละประเทศอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็ความคืบหน้าที่เรากำลังทำอยู่กันค่ะ
อืม หมายถึงว่ามันต้องมีหลักเกณฑ์ด้วยใช่ไหมครับว่าใครควรจะเหมาะสมกับการสอนประเภทไหนอะไรยังไงเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะใช่ตอนนี้เราก็กำหนดไว้เป็นรายวิชาแล้วค่ะ
อันนี้เรา ครับ
นะคะจากการสำรวจเนี่ยเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าอย่างคณิตศาสตร์จะมีสักกี่คนนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีความต้องการที่ อาจจะต้องเป็นเจ้าของภาษาไหมหรือไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของภาษาใช่นะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าอย่างคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ย
อ่าฮะจำเป็นไหม
บางประเทศที่ โรงเรียนได้มีการจัดจ้างครูต่างชาติอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าของภาษา
ฮะ
แต่เป็นประเทศที่เขามีความชำนาญมีความรู้แล้วมีความเชี่ยวชาญ
เออ
นะคะในเรื่องเหล่านี้นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะเปิดกว้างขึ้นนะคะ
อืมผมเคยเรียนภาษาอังกฤษกับครูซึ่งเป็นคนพม่านะ
ค่ะ
<laughs> ตอนแรกเราก็สงสัยเอ๊ะทำไม
แล้วเป็นไงคะ
เขาหน้าตาเหมือนคนไทยเหลือเกินอ๋อเขาพูดภาษาอังกฤษเป๊ะคือสำเนียงเขาจะดีแล้วก็ค่อน
ใช่ สำเนียงเขาดีใช่
ใช่ไหมฮะค่อนข้างจะใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษจริงๆอะนะใกล้ๆกัน
ใช่ ใช่ ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องดูความเหมาะสมอืม
คือจริงๆจริงๆเราก็มองเรื่องของสำเนียงไม่ใช่เราไม่
นั่นสิ
ตระหนักนะคะแต่ว่าเราต้องยอมรับอีกประเด็นหนึ่งที่เรามองก็คือว่า ต่อไปโลกเนี่ยมันจะมีสำเนียงภาษาอังกฤษที่หลากหลายมากเลย
เยอะแยะมากโอ้โห
ใช่เราดูอย่างตัวอย่างง่ายๆเลยฟิลิปปินส์
ครับโอ้โหฟิลิปปินส์นี่ฟังยาก
ฟิลิปปินส์มี ภาษาเป็นเครื่องมืออย่างเดียวแต่เขาสามารถส่งออกคนเข้าไปทำงานได้ทั่วโลก
ครับ อืม
นะคะและเราก็จะต้องฟังสำเนียงฟิลิปปินส์ต่อไป นะคะเพราะฉะนั้น มันไม่จำเป็นว่าเด็กเราจะต้องพูดออกมาแล้วเป็นสำเนียง accent ที่แบบ
ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เออ
เพราะเราจะต้องฟังสำเนียงที่หลากหลายแต่เด็กจะสามารถบอกได้เองเมื่อเขาโตขึ้นมาว่าไอ้สำเนียงที่ถูกมันควรจะเป็นอย่างนี้ถ้าพูดอย่างนี้ออกมาฟังปั๊บเรารู้เลยนะว่าเป็นคนชาตินั้นชาตินี้นะ
ครับ อ่าฮะ เออครับ
นั่นอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่เรามองว่าถ้าเราเอาเป้าหมายว่าอยากให้เด็กพูดภาษาอังกฤษได้
อ่าฮะ
สำเนียงรองลงมา
อืม
เราจะทำได้เร็วกว่าที่เราจะไป จำกัดว่าเราจะเอาเฉพาะ native speaker
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ
เออครับ
มันก็จะช้าหน่อยแล้วก็จำกัดวง
เออเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนภาษาอังกฤษใหม่ไหมครับว่าควรจะให้เด็กเนี่ยพูดเป็นก่อน
อันนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะมองในเรื่องของ communicative เป็นหลัก
อ่าฮะครับ
นะคะ แต่ว่าในแง่ของการจะไปเปลี่ยนเลยเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ว่าต่อไปมาพูดก่อนมันคงจะไม่ได้
อืม
100%
อ่าฮะ
นะมันก็ขึ้นอยู่กับ เรียกว่าอะไร methodology ของครูด้วยนะคะ
เออ ครับ
อย่างที่เรามองนะคะ เราอาจจะได้ครูที่มาเป็นจำนวนมากเนี่ยเยอะที่สุดก็คือจากฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์อืม
เพราะฟิลิปปินส์ตอบรับดีมาก
โอ้
ฟิลิปปินส์บอกว่าส่งได้เป็นพัน
ชอบเมืองไทย
นะคะซึ่งณวันนี้เนี่ยครูฟิลิปปินส์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า 2,000 คน
ครับ
นะคะแล้วเขาก็พร้อมที่จะส่งเข้ามาอีก
อืม
เป็นพันนะคะนั้นเราก็มองว่า ถ้าเราเอาฟิลิปปินส์ลงมาสอนในระดับต้นๆก่อนคือเด็กๆเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะมีเทคนิคที่
อ่าฮะ ต่างจังหวัดนะฮะ
จูงใจให้เด็กรักเรียนนะคะแล้วสนุกไปกับการเรียน
ครับ
นะคะ
เออ
แล้วพอโตขึ้นเนี่ยเด็กก็จะค่อยๆพัฒนาเรื่องของ accent เรื่องของ
อืม
การเรียนรู้ในเชิงที่ถูกต้องแต่เราต้องยอมรับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขียนเก่งนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า สามารถที่จะมีกิจกรรมบันเทิงเด็กได้
อืม
ซึ่งถ้าเด็กรักเรียนปั๊บเนี่ยเด็กก็จะต่อยอดของตัวเองไปได้เรื่อยๆ
ครับ
อันนี้เราก็จะมองแล้วก็จะพยายาม อีกอันหนึ่งที่จะยากในอนาคตก็คือการแมทช์ พอเราได้ครูสมัครมาแล้วเนี่ยการที่เราจะเอาเขาไปลง ตามโรงเรียนตรงเนี้ยเราคงจะต้องมองให้ดีนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่คงจะต้องมีเทคนิคในการวางครู
ครับ
ที่จะลงไปในโรงเรียนที่มีความต้องการ
เราจะได้เห็นเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ก็ <laughs> จริงๆถ้าเดิมทีเนี่ยเราตั้งเป้าไว้กันประมาณเปิดเทอมนี้แต่ว่าถ้าสถานการณ์นี้
ถ้า ไม่ทันละไม่ทันละ
ก็คงอย่างเร็วที่สุดคงจะประมาณเทอมสอง
เทอมสองอยู่เร็วสุดเอาไปเอาว่าอ่านเริ่มต้นกับปีการศึกษาหน้าเลยแล้วกัน ได้เห็นแน่ได้เห็นแน่
ก็ คิดว่าอย่างช้าใช่
ใช่ไหมฮะอืม
อย่างช้าก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับได้ครับ
นะคะ ซึ่งจริงๆเราก็พูดคุยกันคือการที่ครูต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันจะมีหลายประเด็นอื่นๆด้วยที่มันนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการเช่นเรื่องของการเข้าเมืองนะคะการมี
ครับ ใช่
วีซ่าเข้ามาการทำ
work permit อืม
work permit ซึ่งเราก็มีการพูดคุยในระดับต้นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะทำเป็นคู่มือออกมาเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจ
ครับ อืม
ว่าสิ่งที่เขาเข้ามาอะไรต้องทำก่อนอะไรต้องทำหลัง
ครับ
เราจะช่วยอำนวยความสะดวกเขาทุกกรณีแล้วเราก็พูดคุยกับหน่วยงานเหล่านี้แล้วว่าถ้าเรามีโครงการแบบนี้นะคะซึ่งทุกหน่วยงานก็ตอบรับดีแล้วก็ยินดีที่จะช่วยสนับสนุนตรงนี้
อืม
ให้มันอยู่ภายใต้กรอบ ที่มันเป็นคือเราต้องยอมรับว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องทำทุกอย่างตาม กฎหมายของเราเช่นเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองเขาสามารถพำนักได้90วันหลังจาก 90วันต้องไปต่อแต่ตรงนี้เราจะพยายามที่จะอำนวยความสะดวกไม่ให้เขาเกิดปัญหาหรือว่าไม่ให้มีประเด็นที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วว่าทำแล้วมันทำยากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อืม ครับ
ก็มีการพูดคุยกันไปหมดแล้วค่ะ
ได้ครับเอาละครับเดี๋ยวคงได้เห็นนะครับอีกไม่นานวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณพันธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ คุณดุริยาอมตวิวัฒน์นะครับรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการน่าสนใจนะฮะแนวคิดนี้อ่ะเราไปเฉลยคำถามนะครับคุณจตุพันธ์ครับ
ค่ะสำหรับคำถามวันนี้นะคะที่ถามไว้คือเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินนั้นเปิดจุดให้บริการ และหน่วยให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ และพื้นที่ Co-working Space นะคะ เปิดที่บริเวณใดคำตอบคือ บริเวณถนนข้าวสารค่ะ
ครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันจันทร์หน้าครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ